พนักงานแค่กี่คนก็บอกให้เราก็มาดูว่า
Moomall
ความเป็นไปได้
Moomall Moomall คืออะไรคลิปนี้มีคำตอบครับ
แต่เนี่ย ได้เนี่ย แค่ไหน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมโค้ชเดฟออนไลน์ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริษัท Moomall ครับ
งานแค่สองคนมารับ product ขนาดนี้มันก็ต้อง
Moomall ทำธุรกิจอะไรครับ
ได้เลยว่า
Moomall ทำธุรกิจ
ไปแล้วถ้าถ้า จัดโต
ทางด้านนะครับ
แต่ด้วยก็เข้าใจนะเพราะสตาร์ทอัพอ่ะ
Social Commerce
สตาร์ท
Network
ไปได้โต
Marketing Business ครับ
เขาเขาไปเร็ว
ซึ่ง
ครับ
คำคำนี้ครับเป็นแนวธุรกิจแนวใหม่
แล้วที่
ล่าสุดที่
ที่มีเลเซอร์ตั้งหก
ปังที่สุดณปัจจุบันครับ
คนแล้ว
ซึ่ง
ที่กำลัง
รวม สามแนวทางการตลาดซึ่งสุดปังที่สุดครับก็คือหนึ่ง
นั่นแหละ ไอเลเซอร์ ไอคนนั้นแหละ กว่าเราห้าวันแรกพี่ไม่สนใจ
ใช้โซเชียลมีเดีย
เอ่อแต่พอเขาบอกเฮ้ยคุณจะได้เลเซอร์ก็
ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ ไม่ว่าเป็น Facebook ไลน์
ไปทำแบบ
หรืออื่นๆก็ตามนะครับ
ยาวพวก
มารวมกับอันที่สองครับที่เขาเรียกว่า
บอกว่าเราเนี่ย
e-commerce คือคือ
เขา องค์กรพวกตัวนะ
การ ทำธุรกิจ
ว่าจะโต
ในโลกออนไลน์
เขาไปบอก
แล้วก็จ่ายผลตอบแทนอันที่สามครับก็คือจ่ายผลตอบแทนแบบหลายชั้นที่เขาเรียกว่า
ง่าย เขาเห็นว่าว้าว แต่เราเราที่เราที่ชอบเป็นคนที่ไม่ชอบ
Network Marketing เลยรวมกันนะครับเป็นแนวทางการตลาดแนวใหม่ล่าสุดปังที่สุดณปัจจุบันก็คือ
กวนใคร เออแต่ที่ใหญ่ลูกค้า ไปเขาโอเค เฮ้ย
Social Commerce
เลเซอร์อย่างเดียว
Network Marketing
พี่ยังไม่แชร์พี่แค่ให้เขาเป็นเออเขาไปเขาซื้อของเราตอนนี้พี่ได้เงินมา
Business ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับแล้วคลิปหน้าจะมาคุยกันว่า
สามพันแล้ว
แนวทางธุรกิจแบบเนี้ยมันเป็นแบบไหนแล้วสองครับ
ก็คนสองร้อยกว่าบาทแล้ว พี่ถึงไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมสี่ร้อยกว่า
บริษัท Moomall ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
บาทก็คือหนึ่งร้อยกว่าแล้ว
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เซอร์คือบาทสี่ร้อยบาทเกือบห้าร้อยถูกไหมแต่ทำไมพี่ได้มาแค่สองร้อยกว่าบาท